สวัสดีเพื่อนนะครับผมวัด Fishing Freestyle นะครับช่วงนี้ก็มีรอกตัวหนึ่งนะครับเป็นกระแสมากๆนะครับ รอก Dc จีนนะครับ อัตราทดนะครับ 7.0 ต่อ 1 นะครับเบรก5กิโลนะครับลูกปืน6+1นะครับแกน spool เป็น CNC นะครับเป็นโลหะนะครับสำหรับรอกตัวนี้นะครับก็จะมีคลิกเสียงปลาลากด้วยนะครับระบบหน่วงก็เป็น DC นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับว่า DC จริงหรือเปล่านะครับ นี่ครับเสียง DC นะครับ มาดูความลื่นครับเพื่อนๆ ความรู้สึกในการใช้งานจริงๆเป็นยังไงนะครับไปครับเพื่อนๆไปชมครับมาดูระยะก่อนนี่ครั้งแรกของผมเลยนะครับเนี่ย DC จีนนะ โอ้โหเพื่อนดูผมตีครับ ทำให้รอกหลายๆตัวตระกูล DC เนี่ยมีเขินนะครับ
วายมันกัดสี่ตัว
ไหนอยู่มุมไหนมุมเนี่ยเหรอ
มุมนู้นมันฝังท่อไว้ใช่ไหม
ข้างขวาเนี่ยเหรอ
อันนี้กูไอ้ตรงไหนเราตรงไปบ่อยนี่เนี่ย
มาละ อยู่ครับเพื่อน ครับเพื่อน เหมือนจะอยู่นะ นี่ครับมาแล้วตัวนี้ใหญ่ครับ